มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แจ็คสัน หวัง สัมภาษณ์สุดพิเศษกับวู้ดดี้ เผยรักทุเรียนมาก ตั้งเป้า อยู่ไทยจะกินทุเรียนทั้งวัน เรียกว่าความฮอตของเขาคนนี้นาทีนี้ไม่มีใครฉุดอยู่จริงๆนะคะ สำหรับแจ็คสัน หวังหรือว่าแจ็คสันก็อตเซเว่น ศิลปินชื่อดังจากเกาหลีใต้ที่บินมาประเทศไทย เพื่อขึ้นโชว์คอนเสิร์ตเปิดศึกแดงเดือด และลากยาว มีงานในไทยอีกหลายงาน ล่าสุดค่ะ 20 กรกฎาคม 2565 แจ็คสัน หวังได้มาให้สัมภาษณ์นะคะ เปิดตัวตนที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนกับทางพิธีกรชื่อดังของเมืองไทย วู้ดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดาค่ะ ซึ่งวู้ดดี้ได้สอนภาษาไทยให้กับแจ็คสันกับคำฮิตของคนไทยนะคะ โดยถามถึงชีวิตตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แจ็คสันก็หัวไวตอบกลับตามที่สอนเป๊ะๆ พูดภาษาไทยอย่างชัดเจนนะคะว่า เราจะบอกว่าผมสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับจริงๆ คุณพูดภาษาไทยบ่อยมาก แจ็คสัน สวัสดีครับ ผมแจ็คสัน หวังครับ สวัสดีครับ พวกเราคือก็อตเซเว่น รักนะจุ๊บจุ๊บ ทำไมคุณชื่ออะไร 1 2 3 รักนะจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณครับ คุณควรพูดว่าพี่แจ็คแซบมาก แจ็คสัน พี่แจ็คแซบมากแปลว่าอะไร แปลว่าพี่แจ็คฮอตมาก แซบมาก แจ็คสันไม่ผมพูดแบบนั้น พี่แจ็คแซบมาก ทุกคนมักเรียกพี่แจ็คตลอดเลย แจ็คสันบอกว่าใช่ และผมว่าไม่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ ผมหมายถึงเหมือนผมเป็นพี่คนโต มีคนเรียกผมว่าน้องแจ็ค ผมก็ถามนะว่าผมอยากมีชื่อเล่นอื่น นอกจากแจ็คสัน หวัง เขาบอกว่างั้นก็พี่แจ็ค แต่ผมเคยได้ยินคนเรียกน้องแจ็คด้วยนะ ผมก็สงสัยว่ามันต่างกันยังไง เขาบอกว่าพี่ก็คือพี่คนโต น้องก็คือเด็กกว่า แต่ผมอยากเป็นพี่คนโต แต่คุณเรียกผมว่าน้องแจ็คได้ เพราะคุณเป็นพี่ชายผม พี่วูดดี้แซ่บมาก เห็นไหมผมเองเรียนรู้เร็วมากนะ คุณอยู่ประเทศไทยมา1สัปดาห์แล้วเป็นยังไงบ้าง แจ็คสันบอกว่าฝนตก แต่ผู้คนมากมาย แต่ทุกคนก็ยังแสดงความรักแล้วก็สนับสนุนผม ผมรู้สึกแย่มากสิ่งแรกที่ผมคิดก็คือ พวกเขาจะกลับบ้านยังไง ผมแค่หวังว่าผมจะพาเขากลับบ้านได้ เพราะฝนตกหนัก หลายคนก็ไม่มีร่ม ผมรู้สึกแย่มาก ผมตกใจมากที่มีคนมารอรับที่สนามบินเต็มทั้งหมด3ชั้น ผมต้องทำให้คุ้มค่าที่สุดสำหรับพวกเขา ในฐานะของศิลปิน และต้องทำงานให้หนักขึ้น ต้องทำให้ดีที่สุดที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่า เขาทำให้ผมนั้นมันมีค่า คุณรู้สึกยังไงกับคนไทย แจ็คสัน มีความมุ่งมั่นสูงมาก ถ้าใครสักคนมาหาคุณในวันที่สภาพอากาศแย่ ถ้านี่คือความรักผมว่ามันคือรักแท้นะ ผมรู้สึกว่าผมไม่สมควรได้รับสิ่งนี้ โอ้พระเจ้า ผมพูดไม่ออกเลย การที่มีชื่อเสียงสำหรับผม มันไม่ได้อยู่ตลอดไป สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเหมือนฟองสบู่ ตอนนี้ยังมี ผมก็ควรจะเห็นคุณค่าของมันแล้วก็ฝึกฝน และทำให้แน่ใจว่าผมทำมันดีที่สุด ทำให้คุ้มค่าที่สุด นั่นคือเหตุผลที่ผมไม่เคยรู้สึกพอใจ นี่แหละพี่วูดดี้ ผมทำได้แล้วพี่ ผมไม่เคยเป็นแบบนั้น คุณอยากทำอะไรมากที่สุดก่อนอายุ 30 ปีแจ็คสัน อย่างน้อยมีเพลงหนึ่งเพลง แล้วก็การแสดง การเป็นนักแสดงในหนังหรือว่าเพลงที่คนรู้จักจริงๆ สิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิต ทางตัวผมไม่ชอบแมลง เช่นแมลงสาบ ผมไม่เอาเลยนะ ทางจิตใจก็คือความผิดหวัง ถ้านึกถึงประเทศไทยคุณนึกถึงอะไร แจ็คสันบอกว่าความรัก ส่วนไหนของคุณที่แซ่บที่สุด แจ็คสันบอกว่าผมว่าไม่น่า on air ได้ ถามว่าผลไม้ไทยที่คุณชอบ แจ็คสันบอกว่าทุเรียน ผมจะรอถึงวันสุดท้ายที่ผมอยู่ที่นี่จนจะกินทุเรียนทั้งวัน ผมจะไม่กินอย่างอื่นเลย ผมชอบทุเรียนมาก รสชาติมันท่วมท้นในปาก ผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ